ทำไมแต่งตัวสวย
ไปเที่ยว
ใส่รองเท้าด้วยค่ะ จะใส่คู่ไหน
คู่นี้
ไม่ เนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวไปเปล่า ไป
ไปร้านแล้วน่ะ
ร้อนไหม
ร้อน เย็น
ร้อนหรือเย็น
เย็น
เย็นหรือร้อน
เย็น เอาอันนี้ร้อน โอ๊ย โอ๊ย
อะไรคะ คุณว่าอะไร คุณว่าอะไรนะคะ
อย่าสั่น
จุ๊บหน่อย รักกันไหม
รักกัน
น้าหมวยใจร้ายหรือใจดี
ใจร้าย
ใจดีหรือใจร้าย
ใจดี
เย้ บีบีดื้อหรือไม่ดื้อ บีบีดื้อหรือว่าไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
แต่โคตรดื้อ
ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ What?
What?
มีรองเท้า
บีบี What แปลว่าอะไร
ว่าแลนเรา เมื่อแลนเรา เดียวละว่าเล่นล่าเล่นเรา โอ้ สีดูโลโลดู เดียวละว่าเล่นล่าเล่นเรา
ปากไปโดนอะไร
โอ้ย โดนตรงตาเดียวเลย
ปากไปโดนอะไร
แม่ ลื่น
ลื่นที่ไหน
ที่นี่ นี่แบบนี้ โอ้ โอ้
เด็กดื้อ โคตรดื้อ
ไม่ ไม่ ไม่
ดื้อที่สุด
ไม่ ไม่ ไม่
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
จริงเหรอ ไม่เชื่อหรอกว่าไม่ดื้ออะ บีบีรักหมวยหรือรักพี่รัฐมากกว่ากัน บีบีรักหมวยหรือรักรัฐ เย้ ส่งจูบได้ ส่งจูบ เอาไปจุ๊บพี่รัฐทำไมอ่ะ ไม่จุ๊บน้าบ้างเลยอ่ะ บีบีไม่จุ๊บน้าเลยนะ เสียใจอ่ะ จุ๊บน้าหน่อย